TawanReview สวัสดีครับ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาที่เราเล่นเครื่องบิน ปีกบนเนี่ยนะครับ แบบที่เราต้องใช้หนังยางรัด สมมติว่า เราใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ใช้หนังยางเนี่ย รัดคาดไปคาดมาแล้วเราก็บินนะครับ พอบินเสร็จเราก็จะต้องทริมเพื่อให้เครื่องบินเนี่ยมันตรง หลังจากที่เราเลิกเล่นนะครับ เราก็ถอดตัวปีกตัวนี้ออกนะครับ ในวันรุ่งขึ้นพอเรากลับมาบินใหม่พอใส่ไปปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า มันไม่ได้ตำแหน่งเดิมแล้ว มันจะต้องมานั่งทริมใหม่อีกแล้วนะครับ สาเหตุเพราะว่าอะไรครับ สาเหตุก็เพราะว่าตัวปีกตัวนี้มันสามารถเคลื่อนไปได้ มันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ ในร่องเนี่ยมันจะไม่ฟิกพอดีเป๊ะนะครับ ดังนั้นมีวิธีแก้ง่ายๆ มาดูกันครับ ในการแก้ไขนะครับ ง่ายมากเราใช้แค่ปากกาเมจิกด้ามเดียว สามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ วิธีการคือหลังจากที่เราบินนะครับ พอบินเสร็จเรียบร้อย แล้วเราลงมาจอด เรายังไม่ต้องถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ให้เราใช้ปากกาเมจิกตัวนี้ ทำการ mark สัญลักษณ์เอาไว้นะครับ ตำแหน่งที่จะต้อง mark เนี่ยก็คือตำแหน่งที่ตัวลำ ปีกด้านล่าง ปีกด้านบน แล้วก็ตัวบริเวณตัวลำส่วนบนนะครับให้ใช้ปากกาเมจิกเนี่ยขีดลงไปเลยนะครับ ตีเส้นลงมาอย่างนี้ ให้เป็นเส้นที่ต่อเนื่องกัน อ่ะดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยเราก็ตีเส้นลงมา mark แบบนี้ตรงกัน หลังจากนั้นตรงส่วนล่างเนี่ยเราก็ตีเหมือนกันนะครับ เราก็ตีตรงนี้ลงมา กลางตัวลำเนี่ยตีขึ้นไปเลย สมมุติถ้าสีมันมองไม่ชัดเนี่ยเราอาจจะใช้หมึกสีอื่นก็ได้เพื่อให้ มองเห็นชัดนะครับ เวลาที่เราเล่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอด พอถอดออกหลังจากที่ เราจะเริ่มต้นเล่นใหม่เนี่ยเราก็วาง พอวางเสร็จเนี่ย เราสามารถขยับให้ตำแหน่งเนี่ยตรงกับหมึกที่เรา mark เอาไว้แค่นี้เอง นะครับ ข้างหลังตรงข้างหน้าตรง แค่นี้เองเราก็จะบินได้แบบเดิมตำแหน่งเดิมนะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลา trim ทุกครั้งในการเล่น อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ